เฮ้ย ทำไมฟักทองอันนี้มีมีเทียนปักอยู่ด้วย อุ้ย เชี่ย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมา อี พี ที่สามสิบกันแล้วนะครับ จาก อี พี ที่แล้วที่เราโดนปีศาจในเหมืองฆ่าตุยเฮ้ยเกิดมาวันนี้ตัวผมก็โล่งโจ้งเลย วันนี้ผมว่าผมกะว่าคิดไว้ว่าจะต่อเติมกระจกบ้านที่เราไม่ได้ต่อเติมให้มันเสร็จเมื่อแบบเมื่อนานมาแล้วอ่ะอืมเดี๋ยววันนี้ผมจะไปต่อเติมกระจกบ้านแล้วกัน แล้วก็บ้านผมที่มันขาดขาดเกินเกินอยู่ด้วย อืม ไม้ โอเค ผมยังมีเหล็กเหลืออยู่ เราจะไปขุดทรายกันก่อนเลยขั้นแรก ฟาร์มของกินไปสักนิดหนึ่งดีกว่า มีแอปเปิลทอง มีปลา เอาแครอทไปกินแล้วกัน ผมจะต้องไปฟาร์มทรายก่อนนะครับ เพราะว่าจะต้องใช้ทรายในการทำกระจก เอาตรงนี้เลยแล้วกัน ใกล้ๆบ้าน รู้สึกว่ามันแบ่งมานานแล้ว โอ้ มีปลาปีศาจอยู่ตรงนั้นด้วย ไม่ค่อยอยากจะลงไปเอาทรายในน้ำเท่าไหร่ ไอปลาพวกนี้มันดุร้าย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมันว่ายมาตรงนี้ อย่า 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 เก็บก่อน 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 ได้มาสามสิบสามอัน ไม่น่าพอ ไปขุดไกลๆอีกสักนิดหนึ่งแล้วกัน เอาแต่กระจกแล้วเดี๋ยวผมเผาทิ้งค้างไว้แล้วว่า วันนี้ผมจะได้ไปสำรวจนู่นสักที ดินแดนหิมะ เออ วันนี้เราจะไปดินแดนหิมะกันครับทุกคน แต่ว่าเราต้องใช้รองเท้าหนังใช่ไหมในการถึงจะเหยียบหิมะได้ ถ้าผมจำไม่ผิดที่คนดูบอกผมนะ เราจะต้องใช้รองเท้าหนัง ซึ่งเดี๋ยวเราไปหาวัวกัน แถวบ้านผมมันมีวัวอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปฆ่าวัวแล้วก็เอามาทำรองเท้าหนังใส่ โอเค เอาเท่านี้ก่อนแล้วกัน ไอตัวที่อยู่ในเหมืองเนี่ยผมว่าผมสามารถจัดการมันได้นะ แต่ผมต้องหามุมดีๆที่ทำให้แบบมันติดบั๊กหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะไม่งั้นผม ผมว่าผมไม่น่าจะจัดการมันได้ง่ายๆแน่ๆเลย ถ้ามันไม่ติดบั๊ก คงต้องทำให้มันติดบั๊กก่อน เดี๋ยวเราจะลงไปแก้แค้นแน่ในเหมืองนะไม่ต้องห่วง เราเจอมันตลอดที่เราทำซีรีส์นี้มาหลายวันเนี่ยจนถึง อี พี ที่สามสิบเนี่ยเราน่าจะเจอมันแค่สองครั้งนะถ้าผมจำไม่ผิด เราเผากระจกทิ้งไว้เลย แล้วก็เศษเสี้ยวเหล็กผมไม่หลงเหลือเลยเหรอ เหล็กเราไม่ค่อยเหลือเลยครับ เหมือนผมจะใช้เหล็กไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ในนี้เหลือเหล็กอยู่สิบอัน โอเคครับ มาเผาเลยแล้วกัน มีมันฝรั่งสี่สิบแปดก้อน โอเค เดี๋ยวเราจะไปล่าหนังวัวกันครับ แค่ขวานก็น่าจะพอ อืม ไม่น่าจะใช้อะไรเยอะ โอเค ประมาณนี้ เอาหมาไปด้วยดีกว่า สักสองตัว เผื่อเราเจออะไรไม่คาดฝัน เริ่มมืดแล้วด้วยนะเนี่ย ผมว่าถ้าผมทำซีรีส์นี้ต่อเป็นสองร้อยวัน ซึ่งผมไม่รู้นะว่าคนดูอยากดูหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าอยากดูเนี่ย รบกวนคอมเมนต์ว่าอยากดูมาให้ทีนะครับ ว่าอยากเห็นผมทำสองร้อยวันหรือเปล่า ผมว่าสองร้อยวันผมคงขยายอาณาจักรได้ใหญ่มากๆแน่ๆเลย ผมต้องขยายได้แบบมหึมานะผมบอกเลย ส่วนเรื่องการตามหาของผมว่าของผมก็ต้องฟูประมาณหนึ่งแล้วล่ะ จำได้ว่ามันอยู่แถวๆนี้นะ อยู่บนเขาเหรอ ผมเห็นบัวแถวๆนี้บ่อยอยู่นะ แต่ทำไมเวลาผมมาหาแล้วผมหาไม่ค่อยเจอวะ ขอตัวเดียวก่อนก็ได้ตอนนี้ ยังไม่ต้องเอาหลายตัวก็ได้ เอาตัวเดียวก่อนก็ได้ อยู่ดีๆตัวผมติดสถานะแล้วครับ อ๋อนี่ไงน้องวัว ขอละฮีโร่บายยาสิงล่างนะ โอเค โอเค ไม่ได้หนังอะ โถเอ้ย หนังไม่ drop ครับทุกคน ผมเอาทอสก่อน อุตส่าห์เจอวัวแต่หนังดันไม่ drop กลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราหาวัวใหม่แล้วกัน มืดแล้วมืดแล้ว ไปนอนให้มันเช้าๆดีกว่า เราจะได้หาของดีๆ ไปครับ นอนกันดีกว่า มาไปหาหนังวัวต่อดูซิว่าวันนี้เข้าสู่วันที่เจ็ดสิบสองแล้วครับทุกคนอุ๊ยจะร้อยวันจริงๆแล้วนะเนี่ยจะร้อยวันกับการที่เราได้อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาสรุปกันแล้วกันสิ่งที่เราได้มานะครับเราได้บ้านของเรามาได้บ้านของเรามาหลังจากที่เราสร้างกันช่วงวันแรกๆเลยอย่างที่สองเราได้ฝูงน้องหมาอย่างที่สามเราได้ฝูงน้องไก่เราได้เพชรมาประมาณนึงแล้วก็ได้เหล็กมาประมาณนึงเลยได้ golem ได้ snowman มาป้องกันบ้านแล้วก็ได้ออกสำรวจในที่ต่างๆได้เจอสิ่งต่างๆผมว่าสำหรับเจ็ดสิบสองวันที่ผ่านมามันก็ถือว่าโอเคนะผมอาจจะไม่ได้เล่นเร็วเท่าคนอื่นนะครับแต่ว่าผมบอกเลยว่าในเรื่องเสพบรรยากาศเนี่ยคนดูน่าจะได้ไปเยอะพอสมควรเลยกับการที่มาดูช่องผมหลังจากที่เราสรุปเสร็จแล้วเราก็ไปหาหนังวัวต่อกันดีกว่าน้องหมาสองตัวของเราเจอวัวแล้วก็กระโดดกัดคอมันเลยนะลูกเหมือนตีม้ามันก็จะ drop หนังเหมือนกันปะเออว่ะผมลืมคิด มีไหมจ๊ะแถวนี้มีวัวไหมจ๊ะชุดเกราะก็ไม่มีนะกลางวันแสกๆนี่สิ่งที่น่าจะโผล่มาได้มากที่สุดนี่ก็น่าจะเป็นแค่ Herobrine แหละทางนี้เหมือนเราจะมาแล้วนะครับแต่ว่าเราเราไม่ได้ไปไกลมากทีนี้ผมจะลองเดินไปไกลๆดูทางที่ผมจะสำรวจจริงๆอ่ะมันคือนู่นครับบนยอดเขาน้ำแข็งนู่นเลย จริงๆผมอยากเจอ biome ทะเลทรายนะผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน biome ทะเลทรายเนี่ยอยากเจอมากๆเลยทำไมผมไม่เคยมาสำรวจทางนี้มาก่อนตอนกลางคืนตรงนี้ผมว่าน่าจะต้องมีมอนแปลกๆแน่ๆมีน้องหมู โอ้ <laughs> มีกองโจรครับไม่ยุ่งของผมไม่พร้อมสู้ครับแสดงว่าแถวนี้ต้องมีบ้านกองโจรแถวนี้ไม่ต้องมีบ้านกองโจรสิเฮ้ยทุกคนได้ยินเสียงนั้นไหม โอ้โหเป็นสไปเดอร์แมนเลยนะรอบเนี้ยอยู่บนต้นไม้เลยไม่เอาไม่ยุ่งอยู่บนต้นไม้เลยนะรอบเนี้ยก็ว่าแล้วเสียงอะไรสไปเดอร์บายนี่เองโอ้นี่ไงวัว เพียบเลย อย่าสิงร่างนะ โอเค อย่าสิงร่างนะโอเค โอเค โอ้ฮึบโอเคตัดไม้เลยน่าจะพอทำรองเท้าได้แล้วมั้งโต๊ะครับ แล้วก็รองเท้าหนังครับมาทีนี้ก็เหมือนว่าจะเดินบนหิมะได้แล้วใช่ไหมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดตามที่คนดูบอกผมนะเราได้รองเท้าหนังมาแล้วครับเดี๋ยวผมลองไปเดินตรงหิมะดูขอสำรวจสักนิดนึงแล้วกันเผื่อเจอเบาะแสที่ Herobrine มาขอความช่วยเหลือจากเราโอ้ biome หิมะใหญ่มากแล้วก็มีเหมืองใหญ่ตรงนี้ ผมว่าผมควรจะควรจะทำทอร์ชไว้ถือสักนิดนึง โอเคเอาที่ขุดหินไม้มันไม่ดีทิ้งเลย ปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเสร็จเรียบร้อยออกเดินทางได้ต่อครับเรามีทอร์ชแล้วเฮ้ยตรงนั้นมันเหมือนอุโมงค์อะไรเลยครับทุกคนทุกคนเห็นเหมือนผมไหมเหมือนอุโมงค์อะไรสักอย่างข้างล่างมันมีพวกปลาปีศาจปะวะรู้สึกไม่ไว้ใจแต่เราต้องข้ามอะแล้วผมก็ไม่อยากจะเสียเวลาคราฟเรือด้วยเพราะฉะนั้นมา ฮึบ โอเค ไหนมาลองสิ โอเคเหมือนจะเหยียบได้นะเหมือนจะเหยียบได้จริงๆใช่ครับเหมือนจะเหยียบได้จริงๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้เรียบร้อยครับเรามาเหยียบไบโอหิมะแล้วถึงมันจะไม่ได้เป็นหิมะเยอะมากมายก่ายกองก็เหอะมีถ้ำตรงนั้นด้วยผมจะจำทางกลับบ้านได้ไหมไม่รู้นะครับทุกคนถือว่ามาสำรวจแล้วกันโอ้ยตรงนี้เป็นถ้ำใหญ่เลย เดี๋ยวนะอันนั้นเป็นลาวาเหรอ ใช่ลาวาอุ้ยอันนี้ถ้ำใหญ่เลยครับทุกคนใหญ่มากด้วยไม่ใช่ใหญ่ธรรมดาซอมบี้ก็น่าจะเยอะเอาเรื่องถ้าผมลงไปดูผมว่าผมไม่ได้กลับขึ้นมาแน่เลยทุกคนอยากจะไปดูกันหรือเปล่าครับเชื่อว่าคนดูทุกคนอยากจะไปดูแน่ๆแต่ผมจะยังไม่ลงแล้วกันหลาย อี พี ที่ผ่านมาเราลงถ้ำเยอะแล้ว อี พี นี้ผมขอสำรวจด้านบนบ้างที่ไม่ใช่ถ้ำนะเหมือนกำลังจะมืดเลยครับถ้าเราลัดเขาด้านนี้ไปแล้วเราอ้อมไปทางขวาน่าจะไปโผล่ที่บ้านเราได้นะแต่น่าจะใช้เวลาเดินทางพอสมควรแต่ถือว่าออกมาสำรวจแล้วกันเอาหมามาด้วยสองตัวน่าจะช่วยอะไรได้เยอะอยู่พระอาทิตย์จะตกดินแล้วมองไปคือแบบหิมะมันสุดลูกหูลูกตามากอะอุ้ยทุกคนผมเจอหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ครับว่าแล้วว่าแล้วไงว่าถ้าเราออกมาสำรวจเราจะต้องเจออะไรดีๆเจอหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ครับทุกคนแต่ผมจะไม่ save เตียงเด็ดขาดครับผมกลัวหลงบ้าน เจอน้องแมวด้วยว่ะอุ้ยไม่มีปลา ไม่มีของให้ขโมยเลย ขอเลยตะเกียงเนี่ย ขอตะเกียง บ้านใหญ่ใช้ได้นะเนี่ยอุ้ย ทำแผนที่หรอเอามา กระดาษอืมเราไม่ต้องเอาก็ได้จริงๆกระดาษไม่ค่อยมีอะไรว่าแต่วิลเลจเจอร์มันไปอยู่ไหนหมด ฮึบฮึบ กระดาษยี่สิบสี่แผ่นแรก emerald ไม่เอาเอานี่ โอเคฮึบอืมอันนี้เหมือนเรามีแล้วอ๋อนี่อันนี้ นักขโมยไฟอ้อปักคืนให้ด้วย โอเค แล้วนี่ล่ะเริ่มจะมืดแล้วนะเนี่ยผมจะไม่เอาหมดแล้วกัน จะเหลือไว้ให้อ้าววิลเลจเจอร์น้อยคืนนี้ผมคงต้องค้างที่นี่ ทำไมพวกนี้มันไม่ชอบปิดประตูบ้านกัน โอ้ขนมปังแล้วก็บีทรูทซุปซุปบีทรูทนั่นเองเมล็ดบีทรูทเก็บมา อืม ไม่มีอะไร ไม่มีนี่ก็ เหมือนจะไม่มีนี่ล่ะ ไม่มีเหมือนกัน นี่ก็ไม่มีอะไร ไม่มี อืมนี่ที่ปรุงยาผมเดินทางกลับบ้านตอนกลางคืนเนี่ยผมจะตายไหมอู้ว่าแต่มันจะเยอะไปไหนวะเนี่ยขอแล้วกันนะ มันเยอะมากขอแบ่งไปใช้ที่บ้านหน่อยนะครับ มืดแล้วอยากจะรู้ว่าด้านนอกเนี่ยมันจะมี monster อะไรบ้างอย่างน้อยเรามี golem คอยดูให้อุ่นใจ ผมจะแคมป์ด้านนอกแล้วกัน ประมาณนี้น่าจะได้สองสามสี่ห้าหกแล้วกัน โอเคเสร็จแล้วครับบ้านของผมเองปักทอดไปด้วยทอดผมมีเยอะปั๊บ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  อืมเหมือนแท่นบูชายันอะไรสักอย่างโอเคทีนี้ก็รอให้มันเช้าและก็เช้าทุบทอดคืนก่อน โอเค ไปกันเลยไปกันต่อเลยครับทุกคนออกเดินทางสำรวจกันต่อกันแบบยาวๆเลย อี พี นี้ผมอยากจะเจอพวกอารยธรรมโบราณมากๆ แต่เหมือนผมจะยังไม่เจอพวกอารยธรรมโบราณเลยนั่นอะไรอะไรอ่ะเฮ้ย ทำไมฟักทองอันนี้มีมีเทียนปักอยู่ด้วย อุ้ย เชี่ย ผ่าแล้วมันแปลกๆผ่าแล้วมันแปลกๆมันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะทุกคนคิดว่าผมสู้มันไหวไหมผมว่าจะล่อมไปหาโกเลม โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว้าวของแปลกใหม่ครับ ล่อไปหาโกเลมก่อนขั้นแรกมาดิตามมาตามมาตามมาเลยจ้าพ่อหนุ่มหัวฟักทองโกเลมอยู่ไหน โกเลมโกเลมจ๋า ขึ้นมา เคขึ้นมา โกเลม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 อยู่ไหนอะ ชิบหายละ โกเลมละโกเลมมันมาได้ปะ มันอ๋อนี่ไงโกเลมโกเลมโกเลมเอามันโกเลมอู้ไอ้เหี้ยตีมาที่ทำไมละโกเลมตีมาทำไม โอ้ติด slow ด้วยติด slow อุ้ยชิบหายแล้ว โอ้ โกเลมไม่รักเรามานี่ดิอุ้ยน่ารักจังเลยน้องดูน่ารักมากเลยอะ แต่น้องอันตรายน้องอันตรายน้องอันตรายแล้วมันไปไหนละไอ้ฟักทองไอ้หัวฟักทองเหมือนโกเลมตีกับมันอยู่หุ้ย โกเลมบาดเจ็บขนาดนี้เลยเหรอ เออ อุ้ยหมาผม อย่าบอกนะว่าโกเลมสู้ไม่ไหวอะมันลงจากม้าแล้วครับล่าสุด อืมอืมอืม อย่าบอกนะว่าแม้แต่โกเลมยังสู้ไม่ไหวนะ อุ้ยอุ้ย ชิบหายแล้วล่วง แย่แล้วผมล่วงแป๊บนึงนะ เหมือนมันจะมันจะไม่ตายอุ้ยอุ้ยแรงด้วยคนหนุ่มสายเวทนี่หว่าจัดการมันโกเลม สู้เขาโกเลมความหวังของเรามีแค่นายแล้วเราจะจัดการพวกลูกกระจอกให้อืมอืมมานี่พวกลูกกระจอกอะ มันตายแล้วเหรอเพื่อน อุ้ยมันยังไม่ตายเพื่อนนี่ขนาดผมไม่มีชุดเกราะนะถือว่ามันตีเบาอยู่นะโอเคมันตายแล้วมันตายแล้วเก็บของโอ้โอ้ my god ดาบดาบหุยนี่มันดาบโคตรเท่อุ้ยเอาโกเลมผมเกือบพังเลยนะเนี่ยแล้วเหมือนเราจะได้กระทามาด้วยครับทุกคนได้กระทามาด้วยใช้อะไรได้บ้างอะ กระทาใช้อะไรได้อะว้าวได้ของดีมาโดยไม่ได้ตั้งใจงั้นเหรอผมว่าเรากลับบ้านไหม save ของกลับบ้านไหมแน่นอนครับว่าต้องไม่ ขอลองหน่อยพี่อ๋อลองไม่ได้แล้วดาบไม่เอาไม่ตีดีกว่า ได้โคมไฟมาด้วยอะเจ๋งนี่อยู่ดีๆเราก็ได้ดาบอย่างเท่เลยอะอยู่ดีๆก็ได้ของแรจำไว้นะครับคราวหลังถ้าเจออะไรที่มีเทียนล้อมรอบเนี่ยอย่าไปหาตีนะครับนี่ถ้าไม่มีโกเลมนี่ผมอาจจะตายไปแล้วนะไม่ใช่อาจละผมตายแน่หมาสองตัวไม่น่าจะสู้ไหวด้วยเพราะผมมีเนื้ออยู่ผมเอาเนื้อให้ลูกผมก่อนมานี่ลูกกินเนื้อลูกกินเนื้อ โอเคลูกอิ่มละ โอเคไหนๆเรามาขนาดนี้แล้วเราก็ไปให้สุดเลยละกันไปให้สุดเลยละกันเหมือนโกเลมผมจะแตกแล้วนะอีกนิดเดียวโกเลมผมก็จะแตกแล้วผมชอบดาบจังเลยวะอย่างเท่เลยดาบเหมือนผมเจอเสาอะไรเลยครับทุกคนไปดูซิเสาอะไรอ่ะเฮ้ยอ๋อต้นไม้ขอลองตีกระต่ายหน่อยได้ไหมอยากลองตีพวก monster ดูผมอยากรู้ว่ามันแรงแค่ไหนไอ้ดาบเนี่ยแค่แค่ต้นไม้โง่ๆผมบอกตรงๆนะเพราะผมไม่รู้ว่าผมจะกลับบ้านได้หรือเปล่าจำทางกลับบ้านก็ไม่ได้แล้วเอาจริงว่าแต่แถวนี้ทำไมมันดูแปลกๆเนาะตราบใดที่ยังผมผมยังเหลือเสบียงอยู่ผมก็ไปได้เรื่อยๆทุกอย่างมันดูแปลกตาไปหมดอุ๊ยตรงนั้นมีบ้านครับทุกคนมีกบด้วยอุ๊ยผมไม่มีถังน้ำอ่ะผมอยากเอากบไปเลี้ยงอ่ะผมไม่มีถังน้ำเสียดายจังตรงนั้นมีบ้านเนี่ยมีตัวอะไรเดินอยู่ตรงรอบๆบ้านด้วยไอ้แมลงแมลงตูดไฟขอลองดาบหน่อยเถอะ โอ้โหติดไฟชิบหายแล้วกัดมันลูกกัดมันเออในบ้านมันมีอะไรหรือเปล่าเออกัดมันลูกกัดมัน มา มา โอ้หมาผม อย่าตายนะลูก มีลาวาตรงนี้ เรามี เรามีไม้สองอัน เหมือนมันจะมี มันจะมีกล่องมีกล่องจริงด้วยตรงนี้มีลาวาครับผมจะเอาดินถมแล้วกัน โอเคมียา potion อะไรสักอย่างเก็บหมดนะผมไม่สนใจด้วยว่ามันคืออะไรบ้างแต่ผมเอาหมดเลยมีอีกปะ เหมือนจะมีกล่องเดียวโอเคไปกันต่อเลยแล้วกันใกล้มืดแล้วผมก็ฟาร์มดินก่อนไว้ทำที่อยู่อาศัยชั่วคราวก่อน สามสิบก้อนน่าจะพอนี่เหมือนเราจะมา biome ใหม่แล้วนะครับทุกคนผมว่าเหมือนผมจะมา biome ใหม่แล้วนะทุกอย่างมาดูแปลกตาไปหมดเลยไหนจะบ้านเอ่ยผีฟักทองที่เราเจอเอ่ยมีบึงน้ำด้วยถึงผมจะกลับบ้านไม่ได้แต่ผมขอใช้ไอ้ดาบจากพ่อหนุ่มหัวฟักทองให้เต็มที่กันแล้วกันกว่าผมจะได้ของอะไรอย่างนี้มาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะอุ๊ย ถ้าผมใช้ดาบ enchant อย่างนี้แล้วผมตี Herobrine เข้าหรือเปล่าผมอยากลองว่ะ อือหือไม่ทันได้ให้ตีด้วยซ้ำตาบอดหายยังโอเคหมาเยอะจังแถวนี้ใกล้จะมืดอีกวันหนึ่งแล้วครับทุกคนอยากจะเจอบ้านหรือปราสาทอะไรก็ได้แถวๆนี้หินแถวนี้มันวางไม่เป็นที่เป็นทางเลยนะ เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับต้องลองดูฝั่งตรงนี้ผมว่าเยื้องฝั่งนี้มันน่าจะมีความที่เราจะกลับไปเจอบ้านเราได้ครับก็แค่มีความนะแต่ผมไม่ได้บอกว่าผมจะกลับไปเจอบ้านได้นะยังมีความหวังอยู่ว่าเราจะเจอบ้านเราอุ๊ยนี่มันไข่แมงมุมนี่หว่าเฮ้ยรังแมงมุมครับทุกคนเหมือนเราจะเจอรังแมงมุมไอ้รังพวกนี้ เหมือนจะไม่มีแมงมุมตัวใหญ่นะผมเจอรังมันสองสามรอบเลยนะไม่เคยเห็นแมงมุมตัวใหญ่เลยแต่รังมันใหญ่มากอะ Herobrine มา Herobrine มาไปละไม่อยู่ละขอขึ้นไปอยู่ด้านบนแล้วกันอยู่ไหนวะ Herobrine ไหนอะ โอเคทุกคนมืดละ อ่ะแคมป์กัน สี่ห้าหกหกบล็อกเลย ทำบ้านง่ายๆเหมือนเดิม บ้านที่เราอยู่เอาตัวรอดไปวันๆโอเคแล้วก็ปักทอส แต่สิ่งที่มันแตกต่างก็คือผมมีดาบแล้ววันนี้ และอันนี้นะถ้าผมวางอะโอ้ยเชี่ย เฮ้ย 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 เอาวะ บุรุษแห่งรัตติกาลมาแล้ววะชื่อทำทำ วิเร็วเร็วมาก แล้วเลือดเยอะโอ้ย Herobrine ผมจะเก็บม้าผมคืนที่ยังไงอะเก็บคืนยังไงก่อนเก็บคืนไม่ได้เหรอหรือมันมีเวลาจำกัดในการใช้ไหมเอาเป็นว่าคืนนี้เราเดินทางแบบนี้ก็ได้ไม่เร็วเร็วมากอะทุกคนแต่มันมืดอะม้าผมจะหนีไหมถ้าผมวางไว้ตรงนี้ไอ้ตัวนี้มันดูตาแดงๆนะ ปกติมันตาสีส้มไม่ใช่เหรอ ผมกลัวผมแบบ ไปๆแล้วผมแบบตกเหมืองมากเลยอะ โอ้ยนั่นไงมันเร็วเกินไปครับทุกคน สวัสดีจ้าเด็กน้อย ถ้าผมมีหัวฟักทองแล้วผมใส่นี่คือ ครบเซตมากอุ้ยมันเร็วมาก เร็วจนแบบผมแหลกอะ โอ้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  โอ้ creeper ระเบิดผมแยกไม่ออกแล้วว่าอันไหนมันคือถ้ำวะอันไหนมันคือเหมืองวะ มันมืดไปหมดเลยอยู่ข้างบนนั้นดีๆอยู่แล้วก็ไม่รู้ดันมาอยากจะรู้อยากจะเห็นอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ อย่ามายุ่ง โอ้โหม้าเร็วมากไม่ใช่เร็วธรรมดานะครับทุกคนโคตรเร็วได้เลยโอ้แล้วเวลาเดินในน้ำมีบล็อกลาวาด้วยเจ๋งมากนี่ผมได้ของได้โคตรแรมาเลยนะเนี่ยโคตรแร ผมว่าผมอาจจะกลับบ้านได้ถ้าผมมีไอ้ม้าตัวนี้ผมลองเดินกลับไปทางเดิมดูสิเร็วมากๆครับ มีตัวโครงกระดูกยักษ์ไปไปไป เอา เอา แหลก อืมโอ้ผมว่าถ้าผมมีชุดเกราะครบเซตนี่คือไม่มีใครเอาผมลงแน่กับม้าตัวนี้ของผมสิ่งเดียวที่จะเอาผมลงได้คือเนิน ที่ไหนแล้วเนี่ยหมู่บ้านวิลเลจเจอร์เหมือนจะต้องอยู่แถวๆนี้สินะ สุดยอดอะผมชอบมากเลยผมรักไอ้ม้าตัวนี้มาก นี่ลาวาอ๋ออย่าได้ตกลาวาเชียว ไอตัวหมาป่าก็ทำอะไรผมไม่ได้หรอกนี่ไงเราเจอหมู่บ้านแล้ว โกเลมเรากำลังฟัดกันเลย ไปแล้วครับผมไม่ยุ่งโอ้ย ดันมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย สุดยอดแห่งความโคตรเร็ว มองไม่เห็นทางเลยทุกคนมืดมาก พายุหิมะ ผมผมเจอพายุหิมะแล้วผมมองไม่เห็นทางเลยได้แต่ขี่ม้าให้ให้มันเช้าไปโอ้ทำเกือบตกแล้วตอนนี้คือวิ่งตามสัญชาตญาณอย่างเดียวฝนตกแล้วผมจะเริ่มหลงทางแบบจริงจัง เฮ้ย ชิบหายแล้วเอาไงดี ขุดก่อน โอ้ย มองไม่เห็นหน้าแย่แล้วผมตายแน่ๆ ผมตายครับทุกคนผมตาย ไม่นะม้านิลมังกรผม นอนก่อน โถฝนตกอีกอุ้ยผมเสียดายม้านิลมังกรผมมากเลยอ่ะโอ้แล้วดันตกไปในถ้ำมาแล้วมันขึ้นไม่ทันน่ะเสียดายม้านิลมังกรมากเลยต้องจำพิกัดบ้านไว้แล้วล่ะจริงๆนะพอเวลาผมไปผมไม่ได้กะว่าผมจะไปเจอไอ้พวกม้านิลมังกรนะแล้วเราไปเจอได้ไงผมก็ยังไม่เข้าใจต้องไปหาไอ้อัญเชิญฟักทองอีกแล้วก็ฆ่ามันซะแล้วก็ขโมยม้ามันมาเอาล่ะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมเหมือนเดิมด้วยนะครับแล้วในคลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวว่าติดตามกันใหม่นะครับ อี พี นี้ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับพาไปเจอกันแบบไอตัวฟักทองเจออะไรแบบสารพัดเลยสัญญาว่า อี พี หน้าเนี่ยผมจะพยายามตามหาม้านิลมังกรผมกลับมาถ้าผมเอามามันไว้ที่บ้านได้นี่คือมัน มันโคตรจะขี้โกงเลยนะเจอกันใหม่ part หน้าครับทุกคนกับวันที่เจ็ดสิบสี่บ๊ายบายครับ